สวัสดีครับ วันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ มี มีเรื่องมา เล่าให้ฟังนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเขาทักมาเนาะ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนไม่พอใจอะครับว่า มือสอด กับปืนศูนย์ สั่งที่หลังผมแล้วทำไมได้ก่อนนะครับ เขารู้ได้ยังไงครับว่า ปืนพวกเนี้ย สั่งทีหลัง ของเขานะครับ ก็คือ คิวคิวของน้า คนที่ทักมานะครับของเขาคิวเดือนเมษาปีหกห้านะครับเมษาปีหกห้า ซึ่ง ผมกำลังไล่เก็บงานปีหกสี่ยังไม่หมดเลยนะครับปีหกสี่ของผมเหลืออยู่สี่ชุดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวอธิบายคิวก่อนนะครับก็คือคิวปีหกสี่เหลืออยู่สี่ชุดเดือน ก็คือศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าเนี่ยจะเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงเรื่อง อ่าโมเดลปืนนะครับ มีทั้งเล็งรางแล้วก็ อ่าปืนศูนย์นะครับเล็งรางกับปืนศูนย์ก็จะแบ่งเป็นสองชุดนะครับ เล็งราง โดยประมาณประมาณสิบ สิบห้ากระบอกนะครับโดยประมาณนะแล้วก็ปืนศูนย์ประมาณสิบกระบอก ครับแล้วทีนี้ ผมก็ปล่อยเล็งรางออกไปแล้ว ทีนี้มันก็เหลือปืนศูนย์ที่จะต้องทำให้เสร็จนะครับ อ่าอันนี้คือคิวคิวปัจจุบันนะครับกำลังเก็บงานคิวปี อ่าหกสี่อยู่เดือนเดือนเก้านะครับปีหกสี่ แล้วทีนี้ เนี่ยมือสอดก็น่าจะเป็นลำนี้นะครับแล้วปืนศูนย์ปืนศูนย์ก็น่าจะเป็น อ่า กำคอปืนศูนย์ลากพยุงนะครับที่ ที่ผม ทำคู่กับไม้มะลิสองกระบอกที่เป็นปืนเบอร์นะครับตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเป็นปืนเปิดเบอร์นะครับ แล้วทีเนี้ย มันเปิดบนล่างครบแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้เปิดงวดต่อไปแต่ทีนี้เสี่ยเบนซ์นะครับเขามาขอปิดไปก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขา ไม่มีปืนใช้นะครับปืน อ่าไม้ชิงชันมือสอดปืนศูนย์ของเขาอ่ะเขาส่งมาส่งมาซ่อมนะครับ ส่งมาทำสีแล้วก็ทำ ระบบ safe ใหม่นะครับ ก็อยู่ที่ผมนี่แหละ เขาก็เลยไม่มีปืนเขาก็เลยขอปิดปืน ไอ้ลากพยุงอ่ะกำคอสีส้มๆอะครับกำคอลากพยุง ที่ลายสวยๆครับไปก่อน อันนั้นคือเขาปิดไปจริงๆมันเป็นปืนเบอร์นะครับเป็นปืนเบอร์ ก็คือเขามาขอปิดไปนะครับ ใครอยากปิดก็ปิดได้นะครับ ปืนเบอร์ปืนช่างนะครับ มันเป็นปืนช่างเองนะครับ อ่า มันไม่มีปืน มันไม่ใช่ปืนคิวนะครับ มันก็เลยได้เร็ว ก็คือถ้าคุณปิดไปคุณก็ได้ครับ ราคากระบอกนั้นหมื่นสองนะครับ ถ้าปิด อ่า ถ้าปิดได้ก็ปิดนะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับ ถ้าไม่ปิดผมก็จะเปิดเบอร์อยู่แล้วนะครับ มันเป็นปืนเปิดเบอร์ อ่า อันนั้นคือหนึ่งกระบอกที่หนึ่งนะครับ มันเป็นปืนเบอร์ แล้วกระบอกนี้นะครับ กระบอกที่สอง เสี่ยเอกเขาสั่ง อ่า ปืนศูนย์ไม้พยุงไปตั้งแต่ตอนทำเสื้อครับ ทำเสื้อมันทำได้กี่เดือนแล้วเสื้อ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เสื้อช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ แล้วของคุณเนี่ยคิว อ่า เมษาปีหกห้า อันนั้นเขาทำกันตั้งแต่ปีหกสี่เขาสั่งไว้นะครับ ก็คือปืน อ่า ปืนของเสี่ยเอกนะครับ มันเป็นไม้พยุงใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยเขาสั่งไว้ตั้งนานแล้วมันรอราง มันไม่มีรางที่จะเข้ากับสีกับท้ายนะครับ สีที่มันเข้ากันผมกำลังหาอยู่ ซึ่งมันยังไม่มี แต่ตอนเนี้ยเขาอยากได้ปืนไปยิงก่อน ก็คือเขาบอกว่าอ่ะงั้น drop ตัวนั้นไว้ แล้วก็มาทำไม้ที่มีอยู่ให้หนึ่งกระบอกก่อน ก็คือในคิวนั้นนะครับ ก็เขาก็บอกว่าเอาเป็นเล็งรางล่องเชือกแล้วกัน เขาถนัดใส่กระบอกล็อกออโต้อย่างนี้นะครับ อ่า ก็คือคิวของเขามีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ว่ามาสั่งทีหลังนะครับ อืม ชัดเจนไหมครับ ให้มาถามก่อนนะครับ ไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนให้มาถามก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ทักมาแบบไม่พอใจแบบนั้นนะครับ ผมก็ขอเลขบัญชีเรียบร้อยนะครับ โอนเงินมัดจำคืน ก็คือยกเลิกเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ คิวนั้น อ่า แล้วทีนี้ย้อนกลับไปอีก ทำไมงานมันค้างเยอะอย่างนี้ แล้วทำไมคิวรับไว้เยอะอย่างนี้นะครับ คิวไม่ได้รับไว้เยอะนะครับ คิวรับไว้ตั้งแต่ตอนปีหกสี่นะครับ แฟนผมเป็นคนรับนะครับ ผมไม่ได้รับคิวเลยนะครับ ตลอดที่ผ่านมา ก็คือผมทำงาน แล้วแฟนเป็นคนดูแลคิวนะครับ ในขณะที่เขายังป่วยๆอยู่นะ เขาก็ช่วยงานผม เขารับคิวไว้ให้นะครับ แล้วทีนี้ปี ปีหกห้านะครับ คิวปีหกห้ามันเต็มตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าอ่ะรับคิวไว้เยอะ เดี๋ยวก็วุ่นวาย ทำไม่ทัน แล้วก็เป็นประเด็นนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมรับไว้ตั้งแต่ปีหกสี่ คิวปีหกห้ามันเต็มตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะครับ อ่า แล้วทีนี้ผมก็เลยปิดรับคิวไว้ก่อน ก็คือ อ่า เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายมันก็เกิดนะครับ ก็ไม่ได้ดูเลยว่าช่างติดธุระอะไรนะครับ ต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ หนึ่งแฟนป่วยต้องดูแลแฟนต้องพาไปหาหมอไปนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลนะครับ หลายเดือนงานก็เลยไม่เดินนะครับ แล้วทีนี้รักษากันมาจนเขาไม่ไหวนะครับ เขาป่วยจนไม่ไหวแล้วตอนนี้เขา เสียไปแล้วนะครับก็คือแฟนเสียไปแล้ว มันก็ติดธุระอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งเรื่อง ธุระเกี่ยวกับเอกสารอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับผมเป็นคนเดินคนเดียวทั้งหมดนะครับ ผมทำเองทั้งหมดคนเดียวนะครับ แล้วมันจะเอาเวลาไหนไปทำปืนล่ะครับ ถูกต้องไหมครับ ก็ลองคนอยู่ที่บ้านมีคนป่วยสักคน ป่วยจนรักษากันมาจนเสียชีวิตก็ลองดูครับ แล้วจะได้รู้ อืม อยากทำให้ทุกคิวนะครับอยากทำให้ทุกคิวทุกคนอยากรับคิว ให้ได้ทุกคนที่ทักมานะครับแต่มันรับไว้ไม่ได้นะครับมันเกินกำลังแล้วผมก็เลยยกเลิกคิวอ่าหมายถึงไม่ได้รับคิวนะครับผมก็เลยไม่ได้รับคิวอันนั้นก็คือคิวมันเยอะแล้วนะครับปีหกสี่เหลืออยู่เท่าไหร่สี่เดือนปีหกห้า สิบสองเดือน ทั้งหมดสิบหกเดือนนะครับ รับไว้อีกก็เคลียร์ไม่ทันครับเดี๋ยวก็เป็นประเด็น น้อยใจกันเกิดขึ้นมาอีกแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ดูคิวตัวเองเลยว่า เดือนไหนเป็นเดือนไหนคิวปีหกสี่เขาเหลืออยู่สี่ชุดเดือนเขายังไม่เห็นพูดอะไรเลย นะครับ ศึกษาให้ดีให้เข้าใจก่อนนะครับว่า เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วช่าง ก็ ประมาณนี้นะครับก็คือ คิวงาน ตอนนี้ปิดรับไปแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้รับคิวใหม่แล้วนะครับก็คือใครที่อยากได้คิวใหม่ก็คือต้องผมก็ต้องเคลียร์คิวเก่าให้เสร็จก่อน แล้วค่อย อ่ามารับคิวใหม่นะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่จะรับคิวรับคิวอย่างเดียวไม่ใช่นะครับผมปิดรับคิวไปแล้วนะครับปิด เรียบร้อยแล้ว ก็คือขอเคลียร์ของเก่าก่อนเคลียร์ของเก่าเสร็จค่อยมารับของใหม่นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับที่ ที่มาเป็นประเด็น ได้มาพูดคุยวันนี้นะครับก็คือ อ่าได้มาเล่าให้ฟังวันนี้ น่าจะเกิดการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะครับ ถามว่า วันๆคุณจะไม่ไม่ได้ดูอะไรเลยเหรอไม่ได้ติดตามชีวิตช่างเลยเหรอว่าเขาทำงาน ยังไงแล้วเขาอยู่ยังไงเขาทำอะไรบ้างนะครับก็คือมีลูกค้าอยู่ร้อยกว่าคนก็จะให้ตอบแบบนี้ร้อยกว่าคนมันก็ไม่ไหวนะครับก็คือผมพยายามอัปเดตให้ดูตลอด ไม่ว่าจะเป็น ถ่ายคลิปลง YouTube บ้างลงใน Facebook บ้างแล้วก็โพสต์ในเฟซบ้างนะครับ ผมก็พยายามสื่อสารตลอดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนส่วนมากนะครับคนหมู่มากกับคนคนเดียวนะครับคนคนเดียว ทำยังไงถึงจะเข้าใจกันนะครับ ผมก็พยายามอธิบาย พยายามโพสต์ให้เห็นว่าผมอ่าผมกำลังทำงานอยู่กำลังไล่คิวบ้างวันไหนไปธุระบ้างอะไรบ้าง ผมก็พยายามบอกอยู่ ถ้าสังเกตนะครับ ผมจะโพสต์เยอะมากเลยนะครับ แต่ละวันไม่ต่ำกว่า สามสี่ โพสต์นะครับ อัปเดตตลอดมีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับ แต่เขาไม่ได้ติดตามเองนะครับ หรือว่าเขาตีมึนไม่ได้ดูไม่ได้สนใจนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ อ่า ผมก็อธิบายผมก็บอกทุกคลิปอยู่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจกันแล้วไม่ถามนะครับ ไม่โทรมาถามหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือไม่อยากที่จะเข้าใจนะครับ ก็ไปกันไม่ได้นะครับ ผมขายฝีมือนะครับ ไม่ได้ขายฝันใครนะครับ ไม่ได้ว่าฝันอยากได้ปืนแบบนี้ สั่งซื้อมันหน่อยสิ เออ นะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ ขายฝีมือนะครับ เป็นช่างขายฝีมือ ไม่ใช่ขายฝันนะครับ ไม่ใช่มาเติมความฝันให้ทุกคนนะครับ อืม นั่นแหละครับ กรณีนี้ก็ ก็ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้า ตอนนี้ช่างก็กำลังติดปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังเคลียร์ธุระเคลียร์อะไรอยู่เคลียร์คิวอยู่ ผมทำงานทุกวันเนี่ย เช้านะครับ ถึงสี่ห้าทุ่มทุกวันนะครับ ค่อยเก็บเครื่องมือ ไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวแล้วก็ไปพักไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ใช่นะครับ สังคมอยู่ในหมู่บ้านกับพวกพี่ๆพวกน้าๆอะไรพวกนี้ผมแทบไม่ได้ไปนั่งคุยไปนั่งเล่นกับเขาเลยนะครับ วันๆทำแต่งานนะครับ รับลูกไปส่งโรงเรียน แล้วก็เลิกโรงเรียนก็ไปรับนะครับ มีธุระอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำแต่ปืนอย่างเดียวนะครับ เกิดมาเป็นช่างจะทำแต่ปืนจะทำแต่ปืนอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ใช่นะครับ บ้านอยู่คนเดียวก็ต้องทำงานบ้านด้วยนะครับเสื้อผงเสื้อผ้าก็ต้องซักเองครับ กับข้งกับข้าว ก็ต้องทำก็ต้องทำมีทำกินเองบ้างนะครับ บางทีก็แม่เขาก็ทำให้กินบางที แต่ก็เกรงใจนะครับ เราก็โตแล้วนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เห็นหัวแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวพูดเยอะแล้วจะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ ถ้าไม่สงสารถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็ไปกันไม่ได้นะครับ งั้นก็อธิบายคร่าวๆแค่นี้แหละครับ ผมพูดเยอะพูดเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ มันจริงๆก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจทุกคนเนาะแต่เขาไม่อยากจะเข้าใจเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คนอื่นเขาเข้าใจคนที่เขารอได้ ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วคนไหนที่รอไม่ไหวยังไงก็โทรมาถามได้นะครับ โทรมาทักได้ ไม่ได้ว่านะครับ จองได้ก็ยกเลิกได้นะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ